กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม My Hero Academia นะฮะ ก่อนแรกทุกคนเข้าไปในลิงก์ผมเลยนะฮะ นี่ฮะ ลิงก์ผมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ คุณก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยฮะ กดเลย คุณก็กดดาวน์โหลดเลย กดดาวน์โหลดนะฮะ โอเคผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนมันเสร็จเลย โอเคผมถ้าใครโหลดเสร็จแล้วก็เข้ามาในไฟล์ส่วนตัวฮะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดคอมที่ดาวน์โหลด กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะฮะ กดติดตั้งฮะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง กดเปิดเลยฮะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ให้คุณกดกากบาทออกเลยก็ได้นะฮะ แล้วจากนั้นคุณก็พิมพ์ไปเลยนะฮะ My Hero Academia ฮะ นี่ครับทุกคนพิมพ์ไปเลย My Hero Academia แป๊บนึงครับเน็ตกาก ผมรู้แล้วทุกคน ผมไม่ได้พิมพ์ภาษาอังกฤษ มันก็เลยไม่ออกมาให้นะฮะ กดไปตรงนี้ฮะ ถ้ากดดาวน์โหลดฮะ นี่ แล้วกดอนุญาต พื้นที่ไม่พอนะฮะ คุณก็สามารถไปโหลดได้นะฮะ โอเคผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยผม สำหรับถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกม My Hero Academia ก็คอมเมนต์นะคะ ว่าอยากให้ผมเล่นดีไหม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ